แม่ฉันนั่นต้องกินกับผู้บ่าวน้อย
กัดเอาเลยนะเมียสอนนี่
ผู้บ่าวน้อยลุ่มล้อม พี่น้องกินข้าวเที่ยงเด้อบัดนี้พี่น้อง
ได้ไปแล้ว มากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ผัวซ้ายผัวขวาบรรดาผัวทั้งสาม ของแม่ฉัน จัดไปแม่
โดยเถอะ
ที่แม่สิเริ่มป้อนตั้งแต่ผัวคนใดก่อน
เช่าแล้วเมียสอน
ผัวกกค่ะ
จัดไป
หัวใจกันจนผัวกกค่ะ
ผัวกกก็คือบักโน่นั่นเอง เอาจิบ่แม่นหยังได มึงนี่ เราเห็นมึงตั้งแต่นะผู้ใจเกี่ยวมึงมา
อย่าเถียงกัน
เรามักมึง
สู้ได้นำกันหั่นแหละบ่ต้องเถียง
ผมบ่ได้เมียสอนเด้อเฮ้อ
แม่น้ำสไปร์บ่ตัวนั้นนะ
ไป
กินข้าวแล้วกินยา
อันนั้นน่ะยานะบ่
บ่น้ำกินนี่แหละ
เอา น้ำมันลมคือบ่มาซะเดี๋ยวสิเอิ้นบักอ้วนมากินไปก่อน
ใส่ไว้หาแล้ว
ยายังไอ้หลัง
ยา
กินข้าวปุ้นก่อนแม่
เอาอ้ายเฮ็ดอ้ายเห็นต้องอ้ายเลยไปเลยเฮ็ด
ให้แม่กินข้าวปุ้นก่อนจัง อันนี้เด้อ เศษหยังน่ะสิป้อนหวานผัว
บ่สีแดง
สบายดีพี่น้อง
กินไก่ ตั้งบ่ได้บ่ได้กินกันครับเจ้าไอ้หลัง
ไอ้หลังไม่ใส่อ่ะ
ไอ้ก๊อตเนาะลืม
แต่หนาวมึง
ลงหนาลูกหลาน
เอาว่า
ไอ้หลัง
คุณพ่อเด้ออันนี้มันจะย่อไปให้ได้ผัวเลย
นี่เกี่ยวยังกับเฮาเมียสอน
นะ ผัวเหรอ
ไม่
กินนี่แหละเขาก็ได้
ซักเป็นตะยะน่ะ
โอ้ยมีแห้งได้แม่
เย็นจะจ่อยวะ
บ่ อีแม่ป้อนผัวนะลูกมีแห้งแทน
โดย ไม้เอายาวๆวะก็เมื่อย
โอ้เฮากินไก่บ่เฮาหลาย เอาหนู
เอายับมาแกงนะมันกีดบังโน่โพดนะพี่เอาเข้ามากลางพี่
เออเก่ง เอออันนี้เขามาวางนี่เออจานจะเป่าดอกออกเออ
โน่จนสินั่งบ่ได้อ้าว
มันก็ยับเข้ามาอีกโน่
ตัวกว้างบ่กว้างให้เป็นเกิดเป็นห้อม ย่อไปพอนะแม่จานขวานนะ
ข้าวหวานเอ้ามันคือติดเนี่ยนี่
ลูกบ่อยากแม่เอ้ย ลูกบ่อยากหยังทางนั้นเดี๋ยวนี้ลูกอยากแต่อย่างเดียว อิหยังแม่ลูกอยาก บ่แม่นสิ่งที่แม่คิดเด้อ
แม่ก็บ่ได้คิดไป
สิมาว่าลูกอยากหำอีกซะอีแม่ แม่ให้มันกินข้าวปุ้นพี่นะของหวานน่ะตกท้ายละว่า
บ่เอาไว้ประทายเนาะ
หอมแก้มแม่
นี่
แม่หอมแก้ม ปะปาราสีมาหอมโลดแม่อย่าไปสอ นี่ สอบ่ เอาแม่หอม แม่โอ้ยหอมมาก
มาผัวน้อยบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
แม่หอมทุกคนทุกคนเลยไม่ได้นี่แม่เอ้ย
โดยอันนี้ตูบหอมเด้อพี่น้อง บ่ได้ตูบอันอื่นไกลได้ตูบหอม กินกระปุ่น
ยกพามือสตบแม่กูบักนี่ละคุณนี่เนาะแม่
โดย
นี่
กินข้าวกัน
ดาน
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
นี่เพลงนี้
ปิด
ปิดละปิด
พี่น้องไก่พี่น้องไก่มากินข้าวนำกัน
ปิดละปิด
อืม
แซ่บ
สิไปตัดทรงยังแม่
ทีหลังจะเอาธงจะกินเฮ็ด
ฮะ
หลักไส้
หลักไส้
โอ้ยลากไส้แบบนี้
อืมอันนี้มันลากไส้ธรรมดา
ได้นะ
บุหรี่ทรงผมเด้อ
มึงหาสเต็กเขา
อืมนี่ห้าละเอือบกระเสือบ
ใส่คำละสใส่คำสแต็ก
แม่ เออถูกป้อนยังกัน
ตอนเขาไปกินข้าวก่อน
ก็เต้นเนี่ย
นั่นแหละป้านั่นว่าไปถามผัวว่า เวลาผัวกินข้าวนะผัวใส่อันมือได้กิน
มือเมียค่ะ
ก็บอกให้ตอบว่ามือเมีย เมียป้อน
โน่เด้โน่ก็ไปให้แม่ป้อนมาเลยฮะบ่กินเอง
มันตีนะก็มีโน่เนาะเอาครบ32อยู่
สันดานมึง
ในสิบขากสันดานมึงหันมันละอิสาแม่กู
ใช่แม่มึงก็ว่าเอาประโดด
อืมอันนี้เป็นแกงหมูพี่น้อง
โอ้ย
แกงหมูแกงไก่
แกงไก่
คือกระดูกหมูใช่
หมูหมูแม่หมู
เออโอ้
แกงกระดูกไหม
โอ้ยผ่าเปิดแม่ โอ้ยผ่าเปิดอ้ายผ่าเปิด เห็นคนเห็นแม่ โอ้ยคนเห็นบ่เอาแม่บ่เอา
ก็มาอีสาเนาะลมก็ได้อย่ามาเปิดเผยให้หูให้เห็น
ลมอิสา
ขนาดลมมันยังอิจฉาเลยที
แม่น
เรียนมึงสิบ่อิจฉา
ส่วนเราบ่มีความอิจฉาเลย
โอ้ย
ความหมายคือกติแต่นะ
อิสาอิสาดาของมึงนะมือเปื่อนอยู่นี่หยอดยาหยอดยาให้ก่อนนี่นี่เร็วมันถือตากูเด้อหยอดให้มันถือบ่แม่นหยอดบ่ให้มันถือ
แข็งเนาะ
เยอะเลยนะ
น่ะ
โอ้ยมันสัวดิเร็ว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 
ไปไหม
สองหยดโอ้ย
ผ่าน
มันก็แกงอันเดียวกันเลยนะ
กินไปกินแม่
โดย
หวานบ่จ้า
โดยค่ะ
หวานแห้งบ่
จ้า
กินข้าวปุ้นอิ่มเลยเนี่ยก็แต่ฮะ
หวานแห้งจ้า
กินแต่เหงื่อมัน
เมื่อยได้แม่เอ้ย จะเป็นหยังคือเมื่อยแท้
บ่
ไขมันขึ้นบ่จัก
ยันแม่
แม่นจะได้คือจ่อยแท้ใส่กางเกงตัวใดก็รั่วเบิด
เนาะ
มันเต็มปาก
ไอ้หลังขี้แค้นเขาทาเอาหน้าไม่ได้เลยก่อน
นี่เด้นะน้ำท่อมเลย
กินแล้วนะไอ้หลังเลย น้ำยังไง
พลัง
น้ำกินแล้วพลังมีบ่หรือบ่มีบ่เอาบ่ได้กินซ้ำขวบซะเอาจูดลังไปบัดขวบมันก่อนเจ้กินโลดไอ้พวกหนูในกอดของเจ้านะไอ้กอดกูบ่ได้เอาได้บ่แล้วสิหายเลยกอด
อีแม่
โดย
ไม่บ่
ยัดใส่ปากตัวเองเลยนะแม่เด้อ
แม่บ่ทันกินแม่สิกินกระปุ่นก่อน
แล้วยัดใส่ปากตัวเองแน่
บ่เห็นจะกินข้าวหลายนะ
อย่าห่วงแต่ผัวเลยเด้อ
เพราะ
แม่
ฮะ
อย่าห่วงแต่ผัวแล้วจะได้ตายก่อนเขา
ท้องแม่เนี่ยมันรับบ่อยากรับประทานให้ได้เขา มันอยากบ่รับประทานแต่น้ำ
อืม อืมแม่ลูกสิห้านี่แม่ใส่ถุงยางลูกเนี่ย
น้ำก็น้ำกระตุกกระหวัดนี่ก็บ่ปานใดน้ำหลอด
น้ำเหรอ
โนโหดูว่าเนาะ
หลอดเอ็น
เจาะได้ทำเมื่อคืน
แม่ถ้าพี่ว่างอยู่เด้อ
โดย
นี่ผู้กัดจะอยู่นี่
แม่น
ผัวน้อย
อืมไม่ใช่บ่เกี่ยวกับห้ามอยากเราเป็นไผ
เออมี FC สนใจอยู่บ่าวทิวน่ารัก
บ่ฮู้ว่าไปทางไหนติดนะครับน้ำกรดที่ได้ติดเขา
ใส่ละลายน้ำข้าวปุ้นนะจีโน่น้ำมันลายอยู่ <coughs> ยามกลางคืนมาแล้วเป็นไอไหมเออจ้าเป็นยัง
อืมนั่นแหละกูบอกเลย
เอาก็เปิดได้เลยมาชูเออเปิดให้นี้มาเห็นหงอ้าวแม่นบอก <coughs> เออนี่มีบอลเปิดยาอมแก้ไอไหม
เออโอ้โห ว้าย
ขอน้ำอัดลมนะจ้า ขอน้ำอัดลมมาเสิร์ฟทางตูบนะจ้า แม่
โดย
ผู้ใดว่างเอาน้ำอัดลมมาให้พ่อกับแม่กินนะลูก เอิ้นไปแล้วเร็ว
ข้างนอกนะมีคนว่างอยู่บ่พ่อกับแม่อยากนัดอารมณ์
น้ำก่อนเบิดเลยเลยพ่อ เริ่มก่อนต้องส่งเริ่มก่อนส่งถุง
ไปซื้อมาพอแห้ง มึงนั่งดีๆแน่ โอ้ยเร่งมาเร็วๆแม่เด้อ
โดยส่งพระสู
ยังไงเนาะยังไงมันก่อนบ่
ส่งพระส่งขาดเชิงขาดก็ได้
ส่งบ่ได้ขาคนละตู้แม่ซอน
คนละตัวว่าพอดีลมอันนั้นโลด
บ้าบ่มันขาอยู่ขาพี่
แม่
อืม
คือดักสิจอดราบลมไปจ้ะ
อยากจะไป
อีแม่เนี่ยกันเนาะ
แม่เจ้าว่าแม่นบ่จ๊ะ
อยากจะไป
เอาน้ำแข็งมาติแหละ
แม่นนะ
แม่นอายุเด็ก
เพราะอะไร
มันคือบ่ตัวเราแล้ว
อีแม่
โดย
แม่
โดยเออแม่อีซอสะเถอะ
<laughs>
ของผัวเจ้าก็มี
บ่ได้มีนะ
งมหาดู
ซื้อมาให้ผัวเจ้าหนวดดิ
เนี่ยชื่อให้ผัวนวด
รู้จักแนวหนอกแนวนวดอีกโอ้ยตอนหนาวมึงโอ้ย
ชื่อให้ผัวนวดยังเมียนวดให้กูคืน
นิดหน่อยค่อยดังอยากจะหนวดดูพวก
บ่นวดดูเลยหน่อยบ่
มันทีหน่อยรีบๆนะเด้อ
อืม
เนาะไอ้ยอด
ว่าออกไปอ้ายก็บ่ฮู้แล้วอ้ายบ่เคย
ไอ้บ่ประสบการณ์บ่
จะบุผ่านประสบการณ์มาได้นะไอ้กอด
ว่าออกไปอีกแล้ว เฮ้ยเนาะ
ไอ้กอดเห็นวิอ่ะเฮาก็ตืดนะดำไปดำไปก็แง่เขานี่หน่อยเขาหน่อยเขาเลือกสี่ต้นบัดนี้ถ้าเราพูดดำเลยจะพี่มาพี่
มันโค้ง
สิเจ็บเสืออันนั้นมืดมาจากคนเนี่ยตกจ้ะ
นุกินอะไรก็ได้เป็นกล่องไม่ได้ยุนกล่องไม่ได้มือหนาห้องทำสิเฮ็ดกล่องกูปิ่นมาหาเมียซ้อนเรียบร้อยอยู่กันด้วยดัง
ฮัลโหล ฮัลโหล พวกแต่ว่ามื้อวันพุธแล้วสิลูกกะเฮาเอง
กำลังถ่ายคลิปอยู่จ้า ออกอากาศอยู่นะคะ
เออ บ่าวบอยเพิ่มถ่ายคลิป เดี๋ยวบ่ได้จังโทรใหม่ เพิ่นโพสต์ถ่ายคลิป แต่หลายคน10ปลายบ้านพันธจารย์น่ะ มาแล้วจึงโทรมาใหม่เด้อเพิ่นพวกกำลังถ่ายคลิป มาแล้วจึงโทรใหม่พวกกำลังกินข้าวเที่ยง
กินมาทำ บ่อยาก บ่อยากฮอดข้าว
เขาอิ่มมีซอยมีซอยหน่อยให้ดูเถอะ
ว่า
บ่แม่นมึงกินแม่กูเมื่อคืนน่ะมึงอิ่มบ่
เอาคำเดียวก่อนจ้ะ
แม่นบ่จ้าคิว
อืม
ฮะ
อืม อืมนอนนั่นหนู พระหนูก็นอนมาจนสิบ่ได้นอนมาสู่ครัวแดดไป
อืม
เฮายินเลยตอนปลุกไปหลังเต็มเลย
เอาเดี๋ยวนี้ ว้าวเอาตัวนี้แล้ว
พี่น้องเขาจะเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้อง
เอา
ใส่ยาหยอดตาและแสบเลย
จับหนึ่งออนไลน์
อีแม่ยังบ่กินบ่ข้าวปุ้นแม่
ย่างแม่ก็สิกินบาดนี้ได้
กินแม่กิน ตีนไก่เปื่อยอยู่แม่
ยังว่า
ยังลายอยู่
โอ้ยถามงาม
หวาน
พี่
สวยหวาน
นี่เอาไปกินแม่เอากินรส
ยี่กับพัวจะเลยเนี่ยซอน
อาจจะไม่ติดข่าวคนยาก
ผัวหน่อยบอกกินนะแม่
ที่แบ่งกับทำก็
ทำบ่อยาก
ขวานกะ
บ่มักมันอะไร
หมูแฉะมันกินรสเจ้ากับพัว บำรุงสุขภาพไหมลังเนี่ย
เคยกินมาครับ